นี่ภาพไอ้ส้มนั่งอยู่ที่บ้านนี่นี่ภาพผู้ร้ายชื่อผู้พันอำนาจไอ้ท้องรูปตัวเอ็กเป็นเลือด
จัดการเลยสิ
นี่กำนันฉ่ำขำหัวเราะอยู่ที่โรงงานร้างกับผู้พันเหรอ
ผมไม่ฆ่าผู้ ถึงแม้ว่าผู้พันจะไม่เหลือพลังพอที่จะไปทำอะไรใครได้แล้ว
ชื่อเป๊ะว่า ไม่เหลือเป็นแหลก ลิกใครได้
แต่ผู้พันยังมีเส้นสายอีกมากมาย
ปัด
ทำไม เราไม่มาร่วมมือกัน
ยูเลบิเกต
แล้วทำให้วัตถุประสงค์
นี่ลุงผู้พันอำนาจถูกจับตัวอยู่ในโรงงานร้างนี่ใครผู้ดูคือกำนันฉ่ำกับไอ้สอนเหรอเป็นคนอยู่เหรอ
ของคุณฮัส ซันบรรลุไม่ดีกว่าเหรอครับ จะไม่ฟังคำสั่งของแก
ได้เป็นฝึกสังเกต
ฉันจะฟังคำสั่งคุณฮัสซันคนเดียว
ฟังคำสั่ง นี่กำนันฉ่ำขำหัวเราะโลโก้ Isuzu เหรอ
แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น ผู้พันอยากจะดูหรือเปล่า
ผู้พันอยากจะดูได้เปลว
ว่าไอ้สอนลูกชายผม
นี่ไอ้สอนอยู่ที่โรงงานร้างเหรอ
มันแข็งแกร่งขึ้นมากขนาดไหน
แข็งแกร่ง
เฮ้ยเข้ามาเว้ย
นี่สอนนี่รูปภาพคือใครนี่ภาพไอ้ลิงลมถูกพวกถึกถูกเห่าดงกับหมีควายถูกจับตัวเหมือนกันเลยนี่โดนจับตัวอยู่ในโรงงานร้างเหรอนี่ถูกเห่าดงกับหมีควายถูกจับตัวประกันเหรอนี่ที่ผู้พันก็โดนจับเหมือนกันนี่โดนจับตัวประกันอยู่ที่โรงงานร้าง
ผู้พัน ลิงลม
นี่รูปภาพผู้พันกับลิงลมไอ้ผู้พันคนนี้เขามาจากโดนมัดเชือกอยู่ในโรงงานร้างนี่มา
โชคดีนะ ที่แกพาฉันออกมาได้
มาอยู่ที่ถนนนี่มายิงถล่มรถ
ถ้าไม่งั้น
มาวางระเบิดรถอาธงไทยยิงถล่มผู้กองสิงห์กับรถหนี
ฉันคง
นี่คือผู้พันอำนาจกับลิงลมเหรอ ลิงลมกับไอ้ผู้พันเหรอนี่ นี่ภาพคือใครเอาปืนมายิงนี่ลิงลมกับผู้พันเป็นคนถือปืน
อย่าคิด ว่าจะในตัวฉัน ไปเลย ไอ้สารเลว
อิสราเอล
แกต้องตายไปพร้อมกับฉัน
นี่ไอ้ธงชัยมีอาการ นี่เอาไอ้ธงชัยทำร้ายตัวเองนี่ระเบิดยัง ระเบิดตุ้มแล้วนี่ระเบิดตุ้มแล้วไอ้อาธงชัยเสียชีวิตในรถที่ซากระเบิด <coughs> นี่ผู้กองสิงห์กับหมวดรถวิ่งมาถึงก่อนพยายามจะกลับไปตามหาคุณอาธงชัยนี่
คุณกลับได้ทั้งหมด
ไม่ได้กล้าไม่กล้ากลับไปมีคนร้ายจะตาม
ฉันจะกลับไปช่วยหัวหน้า คุณอายอมแลกชีวิตตัวเองเพื่อให้เราสานต่อเจตนารมณ์
พยายามจะกลับไป ดูอาธงชัยนี่ไม่ทันได้กลับไป
ถ้าคุณย้อนกลับไปตอนนี้คุณจะทำให้การตายของคุณอาสูญเปล่า
ไม่ทันได้ไปหาอาธงชัย
เฮ้ย
เอาไม่ทันได้ไปนี่มีคนร้ายตามมาอีกแล้วคนร้ายสามหลายคนนี่ถือปืนยิงอยู่ที่โรงงานร้างเหรอนี่
เฮ้ยไอ้ผู้กองสิงห์
<coughs> นี่ภาพไอ้ผู้กองสิงห์นี่จะชักปืนนี่ภาพผู้ร้ายชื่อแมกนัมโดนต่อสู้อยู่ที่หนามต่อยมวยเหรอนี่อยู่ในหนามต่อยมวยรวมหลายคนเลย <coughs> นี่รูปภาพไอ้ส้มกับบักเคนอยู่ที่บ้านเหรอนี่ส้ม
ว่าจะไม่กลับไปเป็นคนข้าวเหนียวอีก เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
เขาก็ไม่มีธุระอะไรจะต้องคุยกัน
มีธุระต้องคุยกัน
ไอ้เสือมันพูดอย่างนั้นกับส้มจริงเหรอ
ไอ้เสือพูดอย่างนั้น นี่ภาพไอ้บักเคนกับไอ้ส้มอยู่ที่หน้าบัสเหรอนี่มีผู้ร้ายชื่อไอ้สอนมาดักล่อ
กำลังจะตั้งสมาคมสำนึกรักบ้านเกิดหรือยังไง
เกิดอะไรไง
ฮะ
อย่าอย่าอย่าดิ
พวกเองหนีข้าไม่พ้นหรอก
หนีไม่พ้นหรอกนี่สอนไอ้ส้มกับบักเคนพยายามจะเอารอดนี่
ระวัง
ช่วยด้วย
ทำ นี่ที่โรงงานร้างเหรอนี่ไอ้ส้มกับบักเคนนี่ผีสองคน
ใครก็ได้ช่วยด้วย อย่านะ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
นี่ไอ้ผี ไอ้ผีสองคนมันเดินมาที่ส้มกับบักเคนเหรอนี่
ผมพร้อม เฮ้ย
นี่บักเคนโดนคนร้ายต่อยนี่
โอเค โอเค
โดนผีทำร้ายนี่มาอยู่ที่โรงงานร้างนี่โดนผีทำร้ายมา นี่หน้าโรงงานร้างเหรอนี่บักเคนอาการปากตาย นี่รูปภาพผู้พันอำนาจกับลิงลมนี่เดินอยู่ในบ้านเหรอ
ไอ้ลิงลม ขณะที่เราอยู่ตรงนั้น ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ได้เกิดเหตุการณ์
ทุกมุมโลก ซึ่งเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้ายทั้งนั้น
ซึ่งเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้าย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการแก้แค้นของผู้พันนะครับ
นี่คือลิงลมกับผู้พันอำนาจเหรอนี่ ที่บ้าน
เกี่ยวสิ
บ้านโบสถ์ร้างๆตรงสนามมวยเหรอนี่
ไม่เกี่ยวได้ไง
นี่คือผู้พันกับลิงลมเหรอมาอยู่ในบ้านโบสถ์เหรอ
มันจะทำให้ฉัน กลับขึ้นมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
กลับขึ้นมายิ่งใหญ่
หลังจากถูกไอ้ฮัตซันมันเคลียร์ออกจากแผนการของมัน
ตัวฮัตซันนี่ฮัตซันเรื่องฮัตซันเหรอผู้พันพูดเรื่องฮัตซันเหรอ
ฉันมาคิดดูแล้ว ฉันไม่จำเป็นที่ต้องพึ่งพาอาซันมันเลย
ฉันไม่จำเป็น
ตัวฉันเอง
ตัวใช้
คิดการใหญ่ได้มากกว่ามันซะอีก
คิดกันใหญ่ นี่ภาพลิงลมอยู่ที่บ้านเหรอ นี่ภาพผู้พันอำนาจกับลิงลมนี่เข้ามาในห้องมืดกลางคืนนี่ที่บ้านรวยเหรอนี่มาโรงงานยาเถื่อนเหรอนี่เข้ามาห้องผู้พันอำนาจเหรอห้องทำงานของผู้พันห้องเดิม
ที่ผู้พันพูดเมื่อกี้
คิดว่าถ้าพี่เสือเข้าไปนั่งสมาธิในโบสถ์อะ
คิดว่านะพี่เสือ นี่ภาพคุณหมวดรถอยู่ในโรงงานไม้แปรรูป นี่ภาพลิงลมกับผู้พันนั่งปฏิบัติงานอยู่ในห้องยาเถื่อนเหรอ
แค้นในฮัตซันแล้วก็ฮุบทุกอย่างกลับมาเป็นของฉัน ฉันก็จะสนับสนุนเงินทุนให้กับผู้ก่อการร้ายทำสงครามขึ้นทั่วโลก
ฉันก็สนับสนุนเงินทุน ค้าขึ้นทั่วโลก
เมื่อคนทั้งโลกอดอยาก
คนทั้งโลก
แหล่งอาหารของไทย
และก็ของเธอ
ก็ไม่ต่างจากบ่อน้ำมันแห่งเดียวของโลก
ว่าการดำเนินของเดียวโลก
ใช่ แกเข้าใจถูกต้องเลยลิง
แกเข้าใจถูกต้องแล้ว
ผู้พันได้บันเทิงแน่
ได้บันเทิง
ผมช่วยผู้พันเต็ม
ผมช่วยผู้บัน
ที่
นี่แหละขำหัวเราะแล้วผู้ร้ายชื่อลิงลม
ย
<coughs> นี่หันหัน้าไปที่แผนที่ประเทศไทย
ง นี่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น
ไอคอมห้องยาเถื่อนนี่ <coughs> เขาใช้ Windows เอ็กซ์
ตราบใดที่ฉันยังกำจัดไอ้นักสู้พันข้าวเหนียวไม่ได้
พีเหรอนี่ Windows เอ็กซ์ พี อืม
แผนการของฉัน มันจะสำเร็จลงไม่ได้
สมไม่ได้ นี่ภาพไอ้บักเสืออยู่ที่วัดเหรอ
ผมก็ไม่กลัว
นี่ที่วัดไอ้บักเสือกับคุณแสงระวีอยู่เหรอ
ในเสือ ในเสือ
นี่ คุณแสงระวีหนีออกจากวัดกับไอ้บักเสือเรียกบักเสือบักเสือบักเสือ
ในเสือ ในเสือ
<laughs>
ในเสือ
เสือ
ฉันนายไปเด็ดขาด
นายไปเด็ดขาด
ฉันโทรหาพี่สิงห์แล้วอะ
โทรหาพี่สิงห์แล้ว อืม
คุณแสงระวี
คุณแสงระวี
ผมขอโทษ
ผมขอโทษ
ผมไม่ได้ตั้งใจปิดบังคุณเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียว
ผมไม่ได้ใจปิดบัง ร่วมสนุกกับละครนักสู้พันข้าวเหนียว
แต่
ชิงรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
การที่อยู่ใกล้นักสู้พันข้าวเหนียว
คลิกไอ ฮอนด้า คลิกไอ
มันจะยิ่งทำให้คุณได้รับอันตราย
สัปดาห์ละหนึ่งคัน คำถามส้มขโมยอะไรจากฮัสซัน
นายเป็นห่วง
พิมพ์ เอ็น หนึ่ง ปืน
กลัวฉันเป็นอันตรายเหรอ
พิมพ์เอ็น สอง ข้าวทิพย์ ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่หมายเลข
คุณก็เห็นนี่
สี่เจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่าบริการครั้งละสามบาท
รอบๆตัวนักสู้พันข้าวเหนียวมีแต่เรื่องอันตรายตลอดเวลา
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีท้ายละครในวันจันทร์หน้า ใบอนุญาต เลขที่
ได้
สองศูนย์แปดทับ
ฉันยอมรับคำขอโทษของนาย
สองแปดหนึ่งศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ออก ณ ศูนย์บริการประชาชน กรมการปกครอง เฮ้ย แสงระวีตบหน้าบักเสือทำไม ตบหน้าต่อยหน้าบัก
นี่เป็นการเตือนสติ
เกตเตือนสติ
ทั้งตัวนายและตัวนักสู้พันข้าวเหนียว ถ้านายมีพลังเหลืออยู่ นายคงไม่รู้สึกอะไรอะ
รู้สึกอะไร
แต่นี่นายเป็นแค่คนธรรมดาไม่ใช่ฮีโร่
แค่ธรรมดา
และการที่นายเดินไปแบบเนี้ย
ได้เด็ดเด็ดดิ
มันก็ทำให้การตายของพ่อฉันต้องสูญเปล่านะ
เกต สิบ
การตายของพ่อคุณไม่ใช่เรื่องสูญเปล่านะ
การทำของคุณไม่ใช่เรื่อง
มันคือการต่อสู้ของวีรบุรุษ
มันคือการต่อสู้
ได้
ได้
ฉันยอมรับคำขอโทษของนาย
ฉันยอมรับ แต่ เอาแสงระวีต่อยหน้าบักเสือเหรอ เอา
นี่เป็นการเตือนสติ
นี่เป็นการเตือนสติ
ทั้งตัวนาย
ช่วยเตือนสติผมต่างหากแล้ว
อืม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก นี่ภาพคือคุณบักเสือกับคุณแสงระวีอยู่ที่วัดเหรอ นี่ นี่แหละ
ใจ วัดใจลูกชายมันต้องกล้า หลังพิงฟ้าเผชิญหน้าไม่หวั่น ไม่หวั่นไหว เป็นไงเป็นกันศักดิ์ศรีพัน
ศักดิ์ศรีพันข้าวเจียว
ข้าวเหนียวสู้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 เฮ้นักสู้พันข้าวเหนียวสู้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 เฮ้นักสู้พลังข้าวเหนียว นักสู้พันข้าวเหนียวสู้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 เฮ้ยนักสู้พลัง
นี่รูปภาพกับดันชำอยู่ที่บ้านพวกเขาดงกับหมีควายเหรอ
เมื่อกี้ว่าไงนะ
นี่คำว่าอะไร
ผู้พันตายแล้ว
ผู้พัดตาย
ครับกำนัน
กับกับดัน
โดนในธงไทยเล่นงานด้วยระเบิด
เลยธงไทยเล่นกันไอ้ไอ้ธงไทยตายแล้วลิงลมอยู่ที่บ้านรวยเหรอกับพวกเขาดงเหรอพรรคพวกคนร้าย
ตายเป็นจุนด้วยกันทั้งคู่ครับ
แล้วไอ้ผู้กองกระนำกุหลาบแดง
แล้ว ไอ้ผู้กอง
มันหนีไปได้
วันนี้ไม่ได้
แต่ผมจะไล่ล่าจัดการมันเองครับ
แต่ผมจะเล่นเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ปล่อยให้มันหนีหัวซุกหัวซุนแบบนี้ไปก่อน
ปล่อยนี่สุขวันสุข
มันโดนทั้งพวกเราตามล่า
มันโดนทั้งพวกเร็ว
โดนทั้งตำรวจอีกทาง
โดนทั้งตำรวจ
มันหนีไปไหนไม่รอด
หนีไปได้ไม่รอด
ส่วนงานศพผู้พัน
ส่วนนาย
ข้าจะจัดให้ยิ่งใหญ่สมเกียรติเลยเว้ย
จัดให้ยิ่งใหญ่
ในฐานะที่เคยเป็นเจ้านายกันมาก่อน
แล้วเสร็จเลย นี่แหละยิ้มแล้วหมีควายกำลังยิ้มโลโก้ Isuzu แล้ว
ครับกำนัน แล้วไอ้บักเสียครับ
ไอ้สอนกำลังไปจัดการอยู่เว้ย
ดูสิครับ นี่แหละขำหัวเราะแล้วพวกเขาดงกับหมีควายเหรอ ดาวน์โหลดเพลงและเสียงเลาะสายนักจิ้วเป็นข้าวเดี๋ยวกดสี่เจ็ด หกหนึ่ง ร้อยยี่สิบหนึ่งสองเจ็ด สามสิบห้าบาทต่อเพลง นี่แหละ ไปคนเดียวจะ
ไปคนเดียวจัดการได้เลยครับ
ไปคนเดียวจากกันได้ครับ ขำอีกแล้วลุงกำนันฉ่ำหัวเราะอีกแล้ว
ทำไมจะไม่ได้ล่ะวะ
ทำไมจะไม่ได้
เพราะว่าเวลานี้
เพราะว่าเวลานี้
ไม่มีใครแข็งแกร่งเกินไอ้สอนอีกแล้ว
มีใคร แข็งแกร่งไอ้สอนได้ ขำหัวเราะแล้ว ร่วมสนุกกับละครนักจู้บัดข้าวเดียว ชิงรถจักรยานยนต์ Honda Click ไอ สัปดาห์ละหนึ่งคัน คำถาม ส้มขโมยอะไรจากฮัสซัน
มันชื่อสุดนี่ใช่ไหมลิงลม
พิมพ์เอ็นหนึ่งปืน
ครับผู้พัน
พิมพ์ เอ็น สองข้าวทิพย์
ดีมากลิงลม เกมนี้คือเกมของคนฉลาดที่สุด
พวกมันมั่นใจมากว่าไอ้สอนจะใช้พลังเหล็กไหลสยบนักสู้พันข้าวเหนียวได้
ไอสอนจะใช้พลังเหล็ก <coughs> สู้กันเหนียวได้
ขอให้มันเชื่ออย่างนั้นเถอะ ฉันจะได้ไม่เหนื่อยไง
จะทำเป็นอะไร
เออ ผู้พันครับ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ข้อเสนอของผู้พันนี่ ถูกใจผู้ก่อการร้ายต่างชาติหรือเปล่าครับ
ถูกใจ อ๋อครับ
ได้สิ
ได้สิ
มีนายทุนซื้ออาวุธสงครามให้ขนาดเนี้ย
มีทุนซื้ออาวุธสงครามให้ขนาดนี้
ไอ้พวกหัวรุนแรงที่ไหนมันจะไม่ชอบล่ะฮะ
อย่างนั้นเราก็เหลือ
อย่างนั้นเหลือ
แค่จัดการกับนักสู้พันข้าวเหนียวไอ้พวกกำนันชำ
แต่ นักซิ่วเป็นก็เดียว กับนันจำ
แล้วก็ ไอ้สอน
ขำแล้วผู้ร้ายชื่อลิงลม